ก็สวัสดีสื่อมวลชนรวมถึงประชาชนที่กำลังฟังติดตามการแถลงข่าวครั้งนี้นะครับผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนวันนี้ขอแถลงข่าวพร้อมกับคุณประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลนะครับประธานวิปฝ่ายค้านพร้อมกับสสสหัสวัฒน์คุ้มคงนะครับสสเขตเจ็ดจากจังหวัดชลบุรีนะครับก่อนที่ผมจะส่งต่อให้กับทางคุณประกรณ์วุฒินะครับได้ชี้แจงในรายละเอียดถึงข้อเท็จจริงนะครับการทำงานที่ผ่านมาระหว่างพรรคประชาชนกับสสกฤษนะที่ได้มีการแถลงยุติบทบาทที่เขาจะทำงานร่วมกับพรรคประชาชนไปเมื่อเมื่อเช้านี้นะผมอยากจะให้นะครับข้อคิดเห็นกับทุกๆท่านในเบื้องต้นก่อนนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ได้รับฟังนะครับคำแถลงของสสกฤษเนี่ยในช่วงเช้านะครับตลอดทั้งช่วงที่เขาได้มีการแถลงข่าวนะประการแรกเนี่ยผมอยากยืนยันนะครับว่าพรรคประชาชนเราทำงานรับฟังนะครับและเปิดกว้างนะแต่สิ่งหนึ่งที่พวกเรานะครับยืนยันมาโดยตลอดก็คือการทำงานการเมืองเพื่อรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วจากฟังจากเหตุผลในการแถลงเมื่อเช้าเนี่ยผมเองก็ได้ข้อสรุปเป็นที่แน่ชัดนะครับจากการที่เขาได้แถลงต่อสาธารณะนะครับว่าเหตุผลที่เขาให้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องของความไม่พึงพอใจส่วนตัวนะครับไม่ได้เป็นเรื่องของปัญหาอุปสรรคในการทำงานที่เขาจะอาสาเข้ามารับใช้ประชาชนแต่อย่างใดซึ่งรายละเอียดในช่วงนี้นะครับจะเป็นทางคุณประกรณ์วุฒินะครับได้นำเสนอในรายละเอียดส่วนผมนะครับก็อยากจะยืนยันต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าเรามีมาตรการขั้นเด็ดขาดนะครับต่อคนที่ทรยศของเสียงประชาชนที่มอบความไว้วางใจให้กับพรรคประชาชนมานะครับซึ่งหลังจากที่คุณประกรณ์วุฒิได้ชี้แจงในรายละเอียดแล้วนะครับเพื่อให้สังคมได้ทราบข้อเท็จจริงนะครับผมเองก็จะนำเสนอในส่วนของมาตรการที่พรรคประชาชนจะดำเนินการต่อไปนะครับร่วมกับสสในจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทางสสสาสวัสดิ์ก็เป็นตัวแทนของเพื่อนๆนะครับในจังหวัดชลบุรีที่จะมาแถลงข่าวเนื่องจากว่าหลายๆท่านยังคงติดภารกิจเดินทางอยู่ในต่างประเทศนะเพื่อให้ความมั่นความมั่นใจต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะว่าเราพร้อมที่จะเดินหน้าต่อนะครับก็เดี๋ยวยังไงเชิญคุณประกรณ์วุฒิได้นำเสนอข้อมูลในเบื้องต้นครับเชิญครับ
สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับผมในฐานะประธานวิปของพรรคนะครับก็ได้รับฟังถึงเหตุผลที่คุณกฤษได้แถลงเมื่อเช้านี้นะครับต่อข้อกล่าวหาหลายๆข้อที่คุณกฤษมีต่อพรรคนะครับว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ไม่ได้รับการผลักดันนโยบายหรือว่าประเด็นที่ตนเองอยากจะขับเคลื่อนนะครับผมต้องชี้แจงรายประเด็นดังนี้นะครับ เมื่อเช้าเนี่ยมีการกล่าวหาว่าในเรื่องของการแก้ปัญหาการทำงานในพื้นที่เนี่ยไม่เคยได้รับงบประมาณจากพรรคสักบาทเดียวในการทำกิจกรรมนะครับเราต้องยืนยันว่าทางพรรคเนี่ยได้มีการสนับสนุนสสกิจในการทำงานในพื้นที่มาโดยตลอดนะครับทางฝ่ายนโยบายเองเนี่ยเคยอนุมัตินะครับงบประมาณในส่วนกลางเนี่ยเพื่อให้สสกฤษเนี่ยไปจัดกิจกรรมรับฟังความเห็นต่อการพัฒนานโยบายศรีราชาตามที่สสกฤษได้ร้องขอเข้ามานะครับซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยการให้งบประมาณทำกิจกรรมเนี่ยสสเขตคนอื่นๆเนี่ยก็ ทำงานในพื้นที่ได้อย่างราบรื่นแล้วก็ได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากพรรคเป็นอย่างดีมาตลอดนะครับ ข้อกล่าวหาต่อไปเนี่ยที่บอกว่าการทำงานในกรรมาธิการคมนาคมเนี่ยก็ไม่ได้รับการสนับสนุนนะครับต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มเปิดสภานะครับเราจะมีการให้สสทุกคนเนี่ยได้ เสนอมาว่าตนเองเนี่ยอยากนั่งในคณะกรรมาธิการสามัญคณะใดนะครับซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะได้นั่งในคณะกรรมาธิการสามัญในอันดับหนึ่งที่ตนเองอยากนั่งนะเราก็มีการจัดสรรนะครับสสกฤษเนี่ยเป็นสส หนึ่งในสสไม่กี่คนนะครับที่ได้นั่งกรรมาธิการสามัญอันดับหนึ่งที่ตนเองเลือกมาก็คือกรรมาธิการการคมนาคมเพราะพรรคเห็นว่าในพื้นที่ของสสกฤษมีท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็มีประเด็นที่คิดว่าสสกฤษน่าจะเข้าไปขับเคลื่อนในกรรมาธิการได้นะครับต่อจากนั้นเนี่ยได้มียติที่ถูกส่งไปยังกรรมาธิการการคมนาคมก็คือ ยติเกี่ยวกับการพัฒนาท่าเรือนะครับซึ่งเสนอโดยคุณพันธิน น่วมเจิมซึ่งเป็นสสเขตคลองเตยนะครับแล้วก็ทางพรรคเนี่ยก็ได้ให้โอกาสนะครับเปิดพื้นที่ให้สสกฤษเนี่ยได้เป็นรองประธานคนที่หนึ่งของอนุกรรมาธิการนี้ภายใต้กรรมาธิการการคมนาคมนะครับ และในสัดส่วนของอนุแล้วก็ที่ปรึกษาเองนะครับ ก็ได้เปิดโอกาสให้ทางคุณกฤษเนี่ยได้เสนอชื่อได้อย่างเต็มที่ว่าใครที่จะช่วยเข้ามาทำงานในประเด็นที่คุณกฤษต้องการได้บ้างนะครับไม่มีการปิดกั้นแต่อย่างใดและอนุกรรมาธิการนี้เองก็ได้มีมติที่จะให้ไปศึกษาดูงานเพื่อรับฟังปัญหาต่างๆเกี่ยวกับประชาชนที่อยู่ในเขตท่าเรือแหลมฉบังแล้วก็มีการไปดูงานมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เรายืนยันว่าเราสนับสนุนการทำงานของสสกฤษในประเด็นที่เขาต้องการจะขับเคลื่อนอยู่ตลอดนะครับ อีกหนึ่งข้อกล่าวหานะครับคือการไม่ได้รับความเคารพเรื่องสถานะทางเพศนะครับผมต้องยืนยันนะครับว่าตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลมาจนถึงพรรคประชาชนนี่เป็นค่านิยมหลักที่เราให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งคือการโอบรับความหลากหลายทางเพศความโอบรับความหลากหลายทางความเชื่อทุกรูปแบบและขอยืนยันว่าไม่มีการเหยียดสถานะทางเพศของสสคนใดหรือแม้แต่ประชาชนคนใดอย่างแน่นอนและถ้าหากมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเราจะถือว่านี่เป็นการผิดวินัย เพราะว่าเป็นการไม่ไม่เคารพต่ออุดมการณ์หลักคุณค่าหลักที่พรรคยึดถือนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยทางพรรคก็ได้เปิดพื้นที่นะครับให้สสกฤษเนี่ยทำงานด้านความหลากหลายทางเพศโดยร่วมอยู่ในทีมสภาความหลากหลายทางเพศเชิงประเด็นของพรรคนะครับ มีส่วนร่วมในการผลักดันพรบสมรสเท่าเทียมนะครับสสกฤษได้มีส่วนร่วมอยู่ในทีมในการยกร่างพรบรับรองเพศและพรรคก็ได้มอบหมายนะครับให้สสกฤษเนี่ยได้ยกร่างพรบคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยเทคโนโลยีอนามัยการเจริญพันธุ์เพื่อให้สอดคล้องกับพรบสมรสเท่าเทียมถึงแม้ว่าขณะนี้อาจจะยังไม่ได้สำเร็จครบถ้วนก็ตามแต่พรรคก็เปิดพื้นที่ให้ทางสสกฤษได้ทำงานอย่างเต็มที่ และนอกจากนั้นครับก็เป็นอีกอีกประเด็นหนึ่งครับคือพรรคเองก็เคยได้สนับสนุนงบประมาณในการทำกิจกรรมในพื้นที่ของสสกฤษนะครับในการรวบรวมความเห็นของผู้มีความหลากหลายทางเพศเกี่ยวกับสิทธิของผู้มีความหลากหลายทางเพศในพื้นที่ ศรีราชานะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ทางสสกฤษได้ได้ กล่าวหาพรรคนะครับคือเรื่องเหตุการณ์การปรึกษาหารือสองนาทีซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะครับ ผมยืนยันแบบนี้นะครับว่ามีการไปพูดคุยกับสสกฤษหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงนะครับแต่สิ่งที่เราพูดคุยกันไม่ใช่เรื่องของเนื้อหา ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องความไม่พอใจนะครับ สิ่งที่เพื่อนไม่พอใจสสกฤษเนี่ย ไม่ไม่ใช่เรื่องเนื้อหาว่าสสกฤษหารือว่าอะไรนะครับแต่สิ่งที่เพื่อนไม่พอใจคือเวลาปรึกษาหารือสองนาทีก่อนเปิดประชุมเนี่ยควรจะเป็นเวลาที่มาสะท้อนปัญหาของส่วนรวมควรจะเป็นเวลาที่มาสะท้อนปัญหาของประชาชนเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเรื่องนั้นไปแก้ไขไม่ใช่พูดความต้องการส่วนตัว ว่าส่วนตัวเขาเองต้องการที่จะทำอะไรต้องการที่จะไปไหนสภาไม่ใช่เวทีที่จะมาพูดถึงความต้องการส่วนตัวนั้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับพรรคยืนยันว่าสิ่งที่สสกิจหารือไปไม่ได้เป็นความผิดนะครับไม่ได้มีการดำเนินการทางวินัยใดๆตอบหลังจากเหตุการณ์นั้นเลยก็ถือว่าเป็นการพูดคุยกันเฉยๆว่าการพูดการหารือโดยใช้ความต้องการส่วนตัวมาพูดเนี้ยมันไม่เหมาะสมกับการทำงานในสภาเท่านั้นไม่ได้มีการลงโทษใดๆทั้งสิ้นไม่ได้มีการแซงชั่นใดๆทั้งสิ้นและผมเองก็ยืนยันว่าผมได้พูดกับเพื่อนสสในที่ประชุมสสว่าขอให้เกิดเหตุการณ์นี้ผ่านไป และให้ทุกคนร่วมงานกันในฐานะเพื่อนร่วมอุดมการณ์เหมือนเดิม ดังนั้นผมยืนยันว่าการหารือของสสกิจในวันนั้นทางพรรคไม่ได้มีการลงโทษและไม่ได้มองว่าเป็นความผิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับที่สสกิจบอกว่าทางพรรคเนี่ยได้เตรียมส่งคนมาลงสสแทนนะครับก็ยืนยันนะครับว่าพรรคไม่มีนโยบายในการหาคนมาลงสมัครแทน นะครับ การส่งใครลงสมัครสสต่อหรือไม่เนี่ยพรรคมีกระบวนการและก็มีกรอบเวลาที่ชัดเจนและสื่อสารกับสสทุกคนอยู่แล้วดังนั้นกระบวนการเหล่านี้ในการหาสสในการหาผู้สมัครสสมาแทนสสคนใดก็ตามที่เป็นสสปัจจุบันอยู่ทุกคนนะครับไม่มีนะครับเรายืนยันว่ายังไม่ได้มีกระบวนการคัดสรรตรงนั้นนะครับก็ต่อไปก็ขอเชิญ หัวหน้าพรรคนะครับ
ขอบคุณทางคุณปกรณ์วุฒินะครับผมก็จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าในส่วนที่ทางพรรคได้ตัดสินใจร่วมกันนะครับเมื่อคืนก็มีการประชุมกันในที่ประชุมสสรวมถึงประชุมในส่วนของผู้บริหารพรรคนะครับว่าเราจะดำเนินการในเรื่องนี้ต่อไปอย่างไร แต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่ในเรื่องของมาตรการนะครับอยากจะขอสรุปนะครับในประเด็นที่คุณประกรณ์วุฒินะครับได้ชี้แจงข้อเท็จจริงไปเมื่อสักครู่นะผมอยากยืนยันกับทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าที่ผ่านมาพรรคไม่ได้มีกระบวนการใดๆนะครับที่ใช้อำนาจจากผู้บริหารพรรคหรือว่าภายในพรรคใดๆก็ตามที่จะทำให้เขาอึดอัดใจหรือว่าเป็นอุปสรรคในการทำงานของเขาเองนะครับตามที่เขาได้แถลงไปเมื่อเช้านะเพราะนั้นก็ขอใช้เวทีนี้นะครับในการสื่อสารข้อเท็จจริงในฝั่งของพรรคด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับมาตรการนะครับจากส่วนของพรรคเองนะครับผมก็ยังอยากยืนยันว่าหน้าที่ของผู้แทนราษฎรของพรรคตั้งแต่ต้นเพื่ออาสาเข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับจากเหตุผลนะครับที่ทางคุณกฤษได้ให้ไว้เมื่อเช้าเนี่ยเป็นเหตุผลที่พวกเราคิดว่าฟังไม่ขึ้นนะเพราะนั้นมาตรการที่เราจะดำเนินการต่อจากนี้นะครับเราก็จะดำเนินทุกมาตรการที่ทำให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมมากที่สุดจากการที่เขาออกเอ่อลงไปเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาต้องเอ่อ ยอมรับตามข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งนะครับว่าประชาชนออกไปใช้สิทธิใช้เสียงส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเขาเองก็เป็นตัวแทนของพรรค นะครับดังนั้นสิ่งที่พรรคจำเป็นจะต้องดำเนินมาตรการนะครับก็คือการคืนความเป็นธรรมให้กับประชาชนนะครับในเขตเลือกตั้งที่หกนะครับจังหวัดชลบุรีมากที่สุดสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นมาตรการที่ประชาชนจะได้รับความเป็นธรรมมากที่สุดนะครับก็คือการที่ทำให้คุณกฤษเนี่ยได้ทำตามเจตนารมณ์นะครับตามหนังสือที่เขาได้ยื่นมาให้กับผมและกรรมการบริหารพรรค นะครับซึ่งกรรมการบริหารพรรคในที่นี้ก็หมายถึงนายทะเบียนสมาชิกพรรคนะครับคุณณัฐวุฒิด้วยเช่นเดียวกันหนังสือที่ได้นำเรียนมาก็คือจั่วหัวถึงกรรมการบริหารพรรคด้วยในเรื่องที่หนังสือได้ชี้แจงไว้ก็คือการขอยุติบทบาทกับพรรค นะครับซึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่ร้องขอนะครับให้พรรคเนี่ยขับเขาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค นะครับซึ่งเรื่องนี้ผมเชิญชวนนะครับประชาชนทุกคนรวมถึงสื่อมวลชนนะครับทุกคนที่เป็นวิญญูชนถ้าได้อ่านหนังสือฉบับนี้จบเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนมีข้อสรุปที่ตรงกันครับว่าคุณกฤษแสดงเจตจำนงไม่ต้องการเป็นสมาชิกพรรคประชาชนอีกต่อไป ผมย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับไม่ว่าเรื่องของหนังสือจะเขียนมาอย่างไรจะไม่ได้จั่วหัวว่าเป็นขอเป็นหนังสือขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคอย่างตรงไปตรงมาแต่เมื่อทุกคนในประเทศนี้อ่านย่อมสรุปได้ตรงกันว่าหนังสือฉบับนี้นะครับคุณกฤษได้แสดงเจตจำนงไม่ต้องการเป็นสมาชิกพรรคประชาชนอีกต่อไป นะครับซึ่งตัวเขาเองไม่ได้มีฐานอำนาจใดๆที่จะบังคับนะครับให้กรรมการบริหารพรรคหรือที่ประชุมสสขับเขาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค การขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคมีเงื่อนไขเดียวก็คือต้องกระทำความผิดทางวินัยซึ่งคุณประกรณ์วุฒิได้นำชี้แจงตามข้อเท็จจริงไปเมื่อสักครู่แล้วว่าในอดีตที่ผ่านมาพรรคไม่เคยถือว่าการกระทำใดๆของเขาเป็นความผิดทางวินัยที่ต้องเข้าสู่กระบวนการวินัยของพรรคนะครับเพราะฉะนั้นถ้ายึดตามหนังสือฉบับนี้นะครับตามกฎหมายเลือกเอ่อพรรคการเมืองนะครับรวมถึงข้อบังคับของพรรคที่ระบุเอาไว้ชัดเจนว่าการยื่นหนังสือขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคจะต้องทำเป็นหนังสือนะครับแล้วก็ยื่นต่อในทะเบียนสมาชิกพรรคนะครับพวกเรามีความเห็นว่าหนังสือฉบับนี้ได้แสดงเจตจำนงเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าคุณกฤษต้องการยุติการเป็นสมาชิกของพรรคประชาชนนะครับอย่างไรก็แล้วแต่เพื่อให้เกิดความชัดเจนในด้านข้อกฎหมายนะผมอยากยืนยันประการแรกก่อนคือเจตนาเนี่ยชัดเจน ว่าต้องการยุติการเป็นสมาชิกพรรคแต่เนื่องจากหัวจดหมายไม่ได้จั่วหัวมาอย่างชัดเจนนะครับว่าต้องการลาออกเราจึงขอใช้อำนาจตามกฎหมายที่เรามีนะครับซึ่งผมจะขออนุญาตยังไม่ลงรายละเอียดในวันนี้นะครับมีช่องทางทางหลายๆทางกฎหมายหลายๆช่องทางที่เราได้ปรึกษากับทีมกฎหมายแล้วนะครับจะยื่นไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับให้ใช้อำนาจในการตีความให้กับพรรคประชาชนว่าหนังสือฉบับนี้ถือเป็นหนังสือในการลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาชนหรือไม่ หลักฐานอีกหนึ่งข้อนะครับการแถลงเมื่อเช้านี้ถ้าทุกท่านติดตามการแถลงทุกถ้อยคำเราจะพบว่าคุณกฤษเองก็ได้แสดงเจตจำนงของเขานะครับผ่านการแถลงข่าวหลายครั้งโดยใช้คำว่าลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค นะครับถึงแม้จะเป็นการคำพูดที่อาจจะไม่ตรงกับหนังสือก็ตามแต่แต่อย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับไม่ว่าหนังสือจะเขียนมาอย่างไรเรายึดที่เจตนารมณ์ของผู้ยื่นหนังสือเป็นตัวตั้ง นะเพราะนั้นมาตรการแรกที่ทางพวกเราจะดำเนินการนะก็คือการยื่นขอตีความไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ตีความกลับมาว่าหนังสือที่คุณกฤษได้ยื่นต่อกรรมการบริหารพรรคนั้นถือเป็นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคหรือไม่ นะครับในกรณีต่อไปนะครับซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลาในการดำเนินการ นานระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องรอหน่วยงานตอบ คำชี้แจงกลับมานะครับ ถึงแม้ว่าช่องทางทุกช่องทางทางกฎหมายที่เรายื่นขอตีความไปเนี่ยทางหน่วยงานจะตอบกลับมาสมมุตินะครับว่าตอบกลับมาว่าไม่ได้เป็นการลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคนะครับทาง ที่ประชุมสสนะครับรวมถึงผู้บริหารของพรรคนะครับก็มีมาตรการนะครับที่จะลงโทษให้เขาไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการในการที่จะย้ายไปยังพรรคกล้าธรรมนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาจริงๆนะครับก็ยืนยันว่าจะไม่เขาจะไม่ขับเขาออกแต่จะใช้มาตรการในการดองงูเห่ารวมถึงการนำเข้า นะครับ กรรมการวินัยของพรรคเพื่อตัดสิทธิ์พึงมีทุกอย่างในสถานะสมาชิกพรรคที่เขามี นะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่เราจะดำเนินการในสองเรื่องสองขั้นตอนต่อคุณกฤษนะครับอีกหนึ่งส่วนนะครับที่วันนี้ทางสสสหัสวัตรคุ้มคงนะครับมาแถลงข่าวร่วมกับพวกเราด้วยนะครับอีกหนึ่งอย่างก็คือวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้วันอาทิตย์หน้านะครับผมเองก็จะไปเข้าพื้นที่พร้อมกับสสสหัสวัตรพร้อมกับสสชลบุรีนะครับทุกๆเขตของพวกเราเพื่อยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าพวกเราพร้อมที่จะเดินหน้ารับใช้ประชาชนนะครับในทุกๆเขตรวมถึงเขตหกนะครับที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นนะครับแล้วก็ผมเองในฐานะหัวหน้าพรรคก็ได้มอบหมายนะครับทางสสสหัสวัตรครับให้เป็นตัวแทนของพรรคในการดูแลพื้นที่เขตหกต่อจากนี้ครับก็สำหรับเนื้อหาการแถลงข่าวในวันนี้นะครับก็ขอสิ้นสุดเนื้อเนื้อหาอย่างเป็นทางการเท่านี้ถ้าสื่อมวลชนมีคำถามก็เชิญได้เลยครับ
มีหน่วยงานไหนบ้างคะที่เราจะต้องยื่นไปค่ะ ถ้าดูจากตามช่องทางนะคะ
ครับผมขออนุญาตยังไม่เปิดเผยรายละเอียดในส่วนของชื่อหน่วยงานนะครับแต่ว่ายืนยันว่ามีมากกว่าหนึ่งหน่วยงานนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นที่ขออนุญาตยังไม่เปิดเผยเนี่ยเพราะว่าขอศึกษาเรื่องข้อกฎหมายแล้วก็เกรงว่าถ้าให้ข่าวไปตอนนี้ไปเนี่ยอาจจะมีการดำเนินการนะครับจากฝั่งตรงข้ามที่อาจจะทำให้คล้ายๆว่าเป็นการเสียรูปคดีได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ยืนยันได้ว่าเราศึกษาทางช่องกฎหมายแล้วเราพบว่ามีช่องกฎหมายที่ดำเนินการในเรื่องนี้ได้อยู่นะเพราะนั้นรอความชัดเจนจากพรรคต่อไปในเรื่องนี้ครับ
ความชัดเจนระหว่างพรรคกับสสกฤษนะคะจะจะแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้เลย
จริงๆตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าในทางปฏิบัติเองพรรคไม่ได้ถือว่าเขาเป็นผู้แทนราษฎรของพรรคอีกต่อไป นะครับส่วนการดำเนินการในทางนิตินัยหรือทางกฎหมายเนี่ยก็ตามที่ผมได้แถลงเรื่องมาตรการไปเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งมันใช้เวลาค่อนข้างนานเนื่องจากว่าต้องรอคำตอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ผมประเมินเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไปครับ
ทางพรรคประชาชนต้องมีกระบวนการในการตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงนะฮะที่ยุติบทบาทจะเป็นเรื่องอุดมการณ์ไหมหรือเป็นเรื่องที่มีกระแสข่าวว่ามีข้อเสนอจากพรรคกล้าธรรมเป็นจำนวนเงินต่างๆตอนนี้เหตุผลจริงๆแล้วคืออะไร
ครับจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในการแถลงข่าวขึ้นเนี่ยมีการพูดคุยกันอย่างไม่เป็นทางการมาแล้วระดับหนึ่งนะครับสาเหตุที่คุณปกรณ์วุฒิมาร่วมแถลงข่าวในวันนี้ก็เพราะว่าคุณปกรณ์วุฒิเองเป็นคนหนึ่งนะในฐานะที่คอยดูแลนะครับสสในภาพรวมก็ได้เป็นคนหนึ่งที่ได้พูดคุยกับสสกฤษโดยตรงมาโดยตลอดนะครับและพรรคก็เปิดกว้างรับฟังทุกเหตุผลที่เขาให้มาซึ่งเราเองหลังจากที่ได้ฟังคำแถลงเหตุผลของเขาในเมื่อเช้าเนี่ยก็พบว่าทุกๆอย่างไม่เป็นความจริงนะพรรคได้เปิดกว้างให้กับเขามามากเพียงพอแล้วนะเพราะนั้นเหลือเหตุผลหนึ่งสุดท้ายนะครับที่อาจจะเชื่อได้ว่านะครับการที่ตัวเขาเองเมื่อเช้าก็แถลงว่าเออจริงๆอยากลาออกในตอนแรกนะแต่สุดท้ายตัดสินใจอยากจะให้พรรคขับเขาออกเนี่ยเพราะว่าอยากจะย้ายไปยังพรรคกล้าธรรมเรื่องนี้ผมเองก็อาจจะไม่ได้ตัดสินได้แต่ให้สาธารณชนนะครับออลองประเมินในสถานการณ์ภาพรวมนะว่าตอนนี้บริบททางการเมืองนะครับทางพรรคการเมืองบางพรรคนะครับก็พยายามที่จะดึงดูดสสเข้าไปในพรรคตัวเองให้มากที่สุดหรือเปล่าเพื่อใช้ในการเจรจาต่อรองเก้าอี้คณะรัฐมนตรีหรือเปล่านะครับที่อาจจะมีการปรับครม.ในเร็วๆนี้นะครับ
ถ้าเป็นไปตามที่ประเมินไว้จริงก็แปลว่าหลังจากเคสสสกฤษอาจจะมีเคสสสคนอื่นๆในพรรคประชาชนตามออกไปด้วย
เรื่องนี้ผมอยากยืนยันอย่างนี้นะครับว่าตามข้อมูลที่ผมทราบนะครับตามที่ผมได้พูดคุยกับภายในพรรคผมคิดว่าไม่มีไม่มีแน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้เองทางสสสาสวัสดิ์นะจริงๆก็ให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ในหลายๆโอกาสแล้วนะว่าเชื่อมั่นว่าเพื่อนๆสสที่เหลืออยู่นะไม่มีไม่มีใครที่จะย้ายไปอยู่ฝั่งรัฐบาลแน่นอนครับ
หนึ่งในเหตุผลที่เขาให้มาคือการที่ร้อยเอกธรรมนัสนะครับได้ไปช่วยลงพื้นที่แล้วแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในชลบุรี อันนี้มันเป็นเหมือนข้อด้อยตรงที่ว่าพรรคเองไม่ได้ลงไปช่วยเหลืออะไรตรงนั้นหรือเปล่าครับทำให้เขารู้สึกว่าเขาเสียเสียโอกาสเสียเวลาในการช่วยเหลือ
จริงๆต้องบอกว่าตามข้อมูลที่คุณปกรณ์วุฒิได้แถลงไปเมื่อสักครู่นะครับพรรคได้เปิดโอกาสแล้วก็ใช้กลไกใช้เครื่องมือหลายๆอย่างในการสนับสนุนการทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่แล้วนะครับส่วนข้ออ้างว่าเป็นพรรคฝ่ายค้านแล้วไม่สามารถดำเนินการอะไรได้แบบพรรคฝ่ายรัฐบาลผมคิดว่าเป็นเพียงแค่ข้ออ้าง ในฐานะที่คุณเป็นผู้แทนราษฎรคุณต้องรู้หน้าที่ของคุณนะครับในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านว่าเป็นหน้าที่ในการถ่วงดุลตรวจสอบแน่นอนที่สุดถ้าอาศัยกลไกใดๆในการช่วยผลักดันนะให้รัฐบาลหรือคนที่มีอำนาจฝ่ายบริหารเนี่ยแก้ไขปัญหาบางอย่างให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ก็เป็นสิ่งดี นะเพราะนั้นในการใช้ข้ออ้างว่าเป็นฝ่ายค้านนะครับไม่สามารถดำเนินการใดๆได้จึงต้องย้ายไปพรรคกล้าธรรมเนี่ยผมคิดว่าเป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้นครับ
มองว่าอะไรเป็นแรงจูงใจที่จะทำให้เขาย้ายพรรคคะ
เออผมคิดว่าแรงจูงใจหลักๆก็น่าจะเกิดจากการที่ได้มีการพูดคุยระหว่างเจ้าตัวนะครับกับคนในพรรคกล้าธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือพูดง่ายมีดีลเกิดขึ้นแล้วแน่นอนนะครับไม่ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่ตั้งวันที่จะมาแถลงข่าวในวันนี้นะครับแล้วก็ประกาศตัวอย่างชัดเจนทั้งที่ตอนแรกเขาก็แถลงข่าวเองว่าเขาอยากจะลาออกแต่สุดท้ายก็มากลับ นะครับวิธีการแปลว่าจริงๆเนี่ยในระหว่างกระบวนการก่อนหน้านี้น่าจะต้องมีการพูดคุยตกลงกันมาแล้วนะครับเชื่อได้ว่าเป็นเช่นนั้นครับ
ถ้าที่บอกว่าจะดองงูเห่าอะค่ะ ถ้าในระหว่างที่มันไม่มีความชัดเจนว่า หนังสือฉบับนั้นเป็นการลาออกหรือเปล่า แล้วเกิดคุณกฤษมีการกระทำอะไรที่ขัดมติพรรคหรือดูไม่เป็นแนวทางแล้วค่ะ จะมีการพิจารณาเพื่อขับออกในอนาคต
มีการพิจารณาดำเนินการทางวินัยแน่นอนครับอย่างเช่นการตัดสิทธิ์พึงมีในฐานะสมาชิกพรรคทุกอย่างนะครับส่วนการจะขับออกหรือไม่ขับออกนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าวิญญูชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนนะที่กำลังติดตามเรื่องนี้อยู่เนี่ยทุกคนนะครับอยากจะให้พรรคดำเนินการลงโทษนะครับไม่ให้คนที่ทรยศต่อเสียงที่ประชาชนเลือกมาได้สิ่งที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นการขับออกณตอนนี้สำหรับพวกเราเองมองคิดว่าคิดว่าไม่ได้เป็นทางเลือกที่เหมาะสมทางเลือกที่เหมาะสมที่เป็นทางสำรองในกรณีที่ถูกตีความว่าหนังสือฉบับนี้ไม่ได้เป็นการลาออกจากสมาชิกพรรคก็คือการดองงูเห่าเท่านั้นครับ
มันมีขีดเส้นไว้ไหมว่าข้อบังคับหรือตามกฎหมายเนี่ยมันต้องกระทำแค่ไหนมันถึงจะต้องสมควรแก่การขับออกในกรณีที่ต้องต้องขับออกนะสมควรต้องขับออกถ้าเกิดทำผิดแบบไปเปิดตัวกับพรรคกล้าธรรมทั้งที่ชื่อยังอยู่ในพรรคประชาชนเนี่ยถือว่าร้ายแรงมากพอที่จะให้ขับออก
ครับ ครับ คือเรื่องนี้ผมต้องนำเรียนตามข้อเท็จจริงนะครับว่าอาจจะเป็นช่องโหว่ทางรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่ตอนแรกอาจจะมีเจตนานะครับในของผู้ยกร่างที่ต้องการให้สสมีเอกสิทธิ์ไม่ได้อยู่ภายใต้การครอบงำของพรรคการเมืองแต่ในขณะเดียวกันเราก็เห็นแล้วนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเจ้าตัวสสเนี่ยนะครับไม่ได้ปฏิบัติตามอุดมการณ์พรรคอีกต่อไปนะครับแล้วก็ต้องการที่จะย้ายพรรคถ้าพูดภาษาเดียวกันง่ายๆนะครับแต่ในเรื่องนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นข้อจำกัดทางด้านกฎหมายนะครับที่เขาไม่สามารถลาออกได้ด้วยตัวเองได้เลยต้องพยายามบังคับให้เราขับออกนะเพราะฉะนั้นถ้าดูตามเจตนารมณ์เป็นตัวตั้งทั้งของรัฐธรรมนูญเองนะครับรวมรวมถึงที่เจ้าตัวออกมาแสดงเจตนาชัดว่าไม่ต้องการเป็นสมาชิกของพรรคประชาชนต่อไปเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่พวกเรานะครับจำเป็นต้องทำเพื่อใช้ในการลงโทษเขาเนี่ยก็คือการที่ไม่ให้สิ่งที่เขาต้องการนะเพราะนั้นการขับออกไม่ใช่ทางเลือกครับส่วนเรื่องของมาตรการในการกระทำความผิดทางวินัยต่างๆเส้นต่างๆเนี่ยจริงๆดูตามระเบียบข้อบังคับวินัยพรรคเนี่ยก็เขียนไว้ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าการกระทำใดๆอย่างเช่นการกระทำแบบที่เขาทำอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระทำความผิดทางวินัยที่ร้ายแรง แต่การลงโทษที่เหมาะสมอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับว่าเราเองก็ต้องลงโทษที่เหมาะสมในเพื่อไม่ให้ทางคนที่กระทำผิดต่ออุดมการณ์พรรคนะครับได้สิ่งที่เขาต้องการโดยอาศัยช่องว่างทางกฎหมายครับ
ถามในแง่ของกฎหมายว่า
จะเริ่มเริ่มเริ่มเมื่อไหร่คะมาตรการลงโทษอะค่ะ อย่างเช่นตัดตัดสิทธิ์นี่คือตัดสิทธิ์ท่านไม่ให้เป็นกรรมาธิการในนามพรรคด้วยหรือเปล่า
ครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการดำรงตำแหน่งในกรรมาธิการที่เขาดำรงตำแหน่งอยู่แล้วนะครับเป็นอำนาจของสสเจ้าตัวนะครับความหมายก็คือตำแหน่งใดที่เขาดำรงตำแหน่งอยู่แล้วถ้าจะออกเขาต้องลาออกเอง ส่วนตำแหน่งกรรมาธิการในอนาคตนะครับที่เป็นโควต้าของพรรคการตัดสิทธิ์พึงมีก็คือจะไม่มีการเสนอชื่อใดๆนะครับให้เขาไปดำรงตำแหน่งใดๆในนามโควต้าของพรรคอีกต่อไป นะครับส่วนการดำเนินการว่าแล้วจะดำเนินการทางวินัยเพื่อตัดสิทธิ์พึงมีของเขาทุกอย่างเมื่อไหร่นะครับผมเชื่อว่าก็เราดำเนินการทันทีนะครับก็ต้องนำเข้าสู่กรรมการวินัยพรรคต่อไปครับ
ถ้าหากว่ายื่นหนังสือให้หน่วยงานตีความแล้ว อันนี้ถามในทางกฎหมายว่าถ้าหน่วยงานตีความว่าเป็นหนังสือลาออกผลจะเป็นยังไง แล้วถ้าตีความว่าไม่ใช่หนังสือลาออกพรรคจะดำเนินการยังไงต่อ
ครับก็ถ้าตีความว่าเป็นหนังสือลาออกนะครับเขาก็พ้นสมาชิกสภาพการการเป็นสมาชิกพรรคประชาชนแล้วก็สิ้นสุดสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรทันทีก็คือพ้นสภาพการเป็นผู้แทนราษฎรทันที นะครับกับกรณีที่หน่วยงานนะครับตีความว่าไม่ใช่หนังสือการลาออกนะจริงๆเรายังมีอีกขั้นตอนถัดไปแต่ผมขออนุญาตยังไม่ลงรายละเอียดนะครับอย่างที่ได้นำเรียนว่ามีมากกว่าหนึ่งหน่วยงานที่เราสามารถใช้ช่องทางทางกฎหมายในการยื่นตีความได้นะเพราะฉะนั้นกระบวนการในส่วนนี้ก็อาจจะมีหลายขั้นตอนแล้วก็ใช้เวลาระยะหนึ่งครับ ครับ งั้นสำหรับการแถลงข่าวในวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ